ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเมเจอร์เขาส่งป๊อปคอร์นรสอะไรมาให้ผมรู้ไหมฮะรสกัญชาฮะแบบว่าตอนกินเข้าไปครั้งแรกนะตลกอะทำไมมันกล้าทำมาขายวะแต่พอกินเข้าไปเรื่อยๆก็เออมันก็เพลินดีอะเรื่อยยายังเขียวเลยอร่อยดีเอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง DC Universe Club นะครับพบกับผมนะฮะคุณโจ้วันนี้จะกลับมาทำ reaction หลังจากที่โอ้โหไม่ได้ทำมาแบบว่านานพอสมควรนะเหตุผลหนึ่งก็คือว่าหลังๆอ่ะไม่รู้เป็นไรผมดูอะไรผมจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมี react เท่าไหร่ผมจะนั่งดูเหมือนเฉยๆไงผมก็เลยแบบเอ้ยไม่ทำดีกว่าแต่ก็โอเคไหนๆก็มีตัวอย่างใหม่ละลองกลับมาทำดูนะฮะว่าผมจะรู้สึกยังไงกับตัวอย่างใหม่ของ The Suicide Squad ซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่สองนะครับของหนังเรื่องนี้หลังจากที่ปล่อยมาแล้วนะช่วงประมาณต้นต้นปีอ่ะโอเคมาดูกัน สาม สอง หนึ่ง ไป
Robert Dubois, the imprisoned the great
ทำให้ซูเปอร์แมนเข้า ไอ ซี ยู ด้วยกระสุนคริปโตไนท์ นี่คือจุดเชื่อมโยงที่เขาบอก
Say.
เชื่อมโยงกับ ดี ซี ยู ลูกสาว
We will stand up. Why do you take such extreme measures? This mission is important. Possible.
อืม
Are you in or out? Really? Let's meet your team. Each member chose to his or her own completely unique set of abilities.
โหนี่อันเนี้ยน่าจะเป็นชุดแรกไอชุดอาจารย์แดงเหมือน Suicide Squad มีสองทีมเนาะ
Good to know.
หมา
I'm gonna go with Afghan Hound.
<laughs>
Your mission is to destroy every trace of something known only as Project.
Starfish
Any questions?
Starfish is a slang term for a butthole.
<laughs> อะไรของมันวะ
No.
<laughs> ดูเล่นเป็น Peacemaker ดูโง่ๆดิโอ้ย King Shark
Well, that's kind of our thing.
Starro เย้
I'm going to get you, a hero.
หน้าตา นก <laughs> และตาตัวอีก็คือเหมือนกับว่าเรียกเรียกอ่าน่าจะเรียก Ratcatcher มั้งหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเอ้ยแต่ผมดูตัวอย่างนี้แล้วว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผม ชอบนะชอบในความที่ เขาไม่ได้ขายฮาร์ลีย์ควินแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาขายความเป็นทีม Suicide Squad ขายความ bad joke มุกตลกร้ายเออเนื้อหาเนี่ยไม่ได้เปิดเผยเนื้อเรื่องของตัวหนังมากเท่าไหร่นักแต่ว่าเราจะได้เห็นโทนที่มัน ชัดขึ้นนะตัวร้ายที่จะกลับใจมาเป็นคนดีมีเหตุผลบางอย่างคือมันก็เหมือนกับ Deadshot แหละเพราะตัวละคร Bloodsport เนี่ยก็คือมาแทนวิลสมิธก็คือมาแทน Deadshot นะครับผมเพราะว่าตารางการถ่ายแกเนี่ยมันไม่ตรงกันกับ หนังภาคนี้ก็เลยตอนแรกเนี่ยจะให้ ไอริสเอลบาเนี่ยมาเล่นเป็น Deadshot แทนเลยแต่ว่าไปไปมามาวิลสมิธก็แบบว่าเออเราเก็บเขาไว้ก่อนเก็บตัวละคร Deadshot ไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวละครใหม่มาให้ คุณไอริสเนี่ยเล่นเลยนะครับผมก็คือจะเป็น Bloodsport อืม Bloodsport ก็จะเป็นตัวร้ายตัวหนึ่งนะฮะของฝั่ง Superman มาแบบสั้นๆนะฮะก็คือสิ่งที่อแมนดาวอลเลอร์พูดในตอนต้นเนี่ยคือ Bloodsport ใช้กระสุนคริปโตไนท์ยิง Superman คือมันก็จะเหมือนกับใน comic ช่วงที่เขาปรากฏตัวนะก็คือเชื่อมโยงกันนะฮะเอาวัตถุดิบจาก comic มาใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยส่วนคนที่น่าจับตามองก็คือโพคาดอทแมนผมดูทรงแล้วเนี่ยเจมส์กันเนี่ยเขาน่าจะเก่งกับการสร้างความผูกพันของ character ให้คนดูเนี่ยรู้สึกอินไปกับตัวละครกลุ่มตัวละครที่จะพาคนเนี่ยไปผจญภัยในสวนสนุกของเขาผมมองเป็นอย่างนี้แล้วกันนะผมมองว่าเจมส์กันเนี่ยเหมือนกับว่า เขียนเนื้อเรื่องมาแล้วก็ให้ตัวละครที่มันน่าสนใจเนี่ยลงไปเล่นในสวนสนุกของเขามันก็เหมือนกับ Guardian of the Galaxy คือก็ค่อนข้างน่าจะเชื่อใจแล้วก็เชื่อมือได้แหละว่าการเขียนความสัมพันธ์ของตัวละครในกลุ่มเนี่ยให้คนดูจากที่ไม่ได้รู้จักตัวละครนั้นเท่าไหร่นักให้ผูกพันกับตัวละครไปเรื่อยๆจนคนดูเนี่ยรักผมรู้สึกว่า moment สำคัญของหนังเนี่ยน่าจะเป็นช่วงท้ายๆนั่นแหละตอนที่แบบทุกคนเนี่ยอาจจะมีวีรกรรมเสียสละที่ทำให้คนดูเนี่ยอินแล้วก็เอาใจช่วยไปกับกลุ่มตัวละครพวกนี้ได้นะครับนั่นก็สิ่งสำคัญเลยคือที่ชอบมากคือว่าไม่ได้เน้นฮาร์ลีย์ควินไม่ได้กะจะขายฮาร์ลีย์ควินเต็มๆเราดูแล้วเนี่ยเขาขาย cast ทุกตัวละครเลยแม้กระทั่งจอห์นซีน่าเนี่ยที่น่าจะโดดเด่นในเรื่องนี้นะ ยังดูออกน้อยๆเลยนะฮะสำหรับตัวอย่างนี้อือชอบชอบกว่าตัวอย่างแรกนะรู้สึกมัน balance มันดีมันลงตัวไปหมดนะครับผมแต่ก็ต้องมาดูกันนะว่าหนังจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะว่าตัวอย่างหนัง ดี ซี เนี่ยมันออกมาน่าดูทุกเรื่องแหละ แต่พอดูจริงๆเนี่ยก็เสียงแตกบ้างอะไรบ้างนะฮะ แต่เชื่อมือของเจมส์กันแล้วกันนะ ว่าจะทำออกมาได้ดีนะครับผมเพื่อนๆดูแล้วคิดเห็นอย่างไรนะฮะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างนี้ฮะ ส่วนตัวอย่างนี้เนี่ยจะมีการเจาะตัวอย่างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็มาดูกันแล้วกันนะครับผม ไปก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปละ สวัสดีครับ